ออร่ามาเต็มเปิดภาพจอยรินลณีในวัย 44 ปียังสวยไม่เปลี่ยนแปลง ต้องยอมรับเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ยังคงสวยไม่เคยเปลี่ยนแปลงสำหรับจอยรินลณีและนี่ที่ในตอนนี้แม้อายุจะ 44 แล้วก็ตาม ล่าสุดได้ออกมาเผยภาพความสวยแบบสับๆ ที่ต้องบอกเลยว่าลุคนี้เต็ม 10 ไม่มีหัก โดยเธอได้เขียนแคปชั่นว่า เขาใหญ่วัชรพล แค่ดอกไม้ที่บ้านออกกอหนึ่งก็แฮปปี้แล้ว 555 เลื่อนดูดอกไม้ด้วยนะคะ ท่ามกลางบรรดาชาวเน็ตและแฟนคลับหลายท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม ในความสวยกันอย่างต่อเนื่อง